ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนมาแล้วครับ จัดแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนๆครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไร บ้างครับ เดี๋ยวได้รับชมกันในคลิปนี้แหละครับแฟนๆครับ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างเซฟกี้วีนัมมวยไทยครับ สาวสวยจากตุรกีครับกางเกงสีดำครับ เจอกับบูริน่า ดุสกูครับ นักชกจากแอลเบเนียฮะพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ รูปเกมนี้ก็ เซฟกี้ครับเป็นฝ่ายตั้งรับครับ คอยบวกคอยโต้คอยถีบสกัดครับขณะที่ทางด้านของบูริน่านี่แก แต่ดูมาเน้นปล้ำในซะเป็นส่วนมากครับ แต่พอจะเข้าจับในก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ว่าวันนี้นี่เซฟกี้มา แก้ในได้ดีแล้วมีจังหวะที่จับในได้เปรียบด้วยครับ นี่ฮะ คอยถีบสกัดครับขยับเข้ามาฉากออกแล้วก็หาจังหวะเตะซ้ายครับ ถีบขวาสกัดมาครับก็ นักชกจากอาร์เมเนียนี่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ เดินจริงครับแต่ว่าดูแล้วมัน ยังขาดขาดเกินเกินครับอ่าจังหวะนี้ถีบก็ เสียหลักเสียจังหวะไปครับ สำหรับเซฟกี้ อุ้ยน้ำมวยไทยครับ ปีนี้เนี่ยไม่ได้ลงรายการทัวร์นาเมนต์ครับโอ้ยกางเกงเฮียซะเนาะ โอ้ เขาถุยไปจะมานี่ต้องสะกิดกรรมการมาดึงกางเกงขึ้นให้หนูหน่อยครับ เกือบไปครับ โดล้มอีกทีครับ เตะสูงไปหน่อยครับช่วงท้ายๆไปปลายแหละครับอยู่นี่มีแผลแตกด้วยอะ โอ้โห เสียโฉมหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ คะแนนนี่เอกฉันท์ไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับสามสิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับเป็นเซฟกี้วีน่ามวยไทยครับเอาชนะคะแนนไปครับ ไปต่อที่คู่ที่สองของรายการครับเพชรทรงพลบัญชาเมฆครับลูกหลานจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับกางเกงสีดำครับเจอกับอเลฮันโดรโรอาครับนักชกจากอาร์เจนตินาครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับมาดูครับแม่ว่ายน้ำมาครับ กระโดดนะจังหวะไม่มาครับเพชรทรงพลครับ อันนี้ลูกศิษย์พี่บัวโชว์ หลายสเต็ปเลยครับ มีทางจังหวะจะกระโดดเข่าลอยครับแต่ดูว่ายังกะจังหวะระยะไม่ดีเท่าไหร่ครับ เสียหลักลงไปแล้วก็โอ้โหนี่ครับ มีจระเข้ฟาดหางครับแต่ดูว่ามันไกลไปหน่อยไกลเป็นเขียดอีโม่ฟาดหางครับเมื่อสักครู่นี้ครับ แม่อริฮันโดรแกก็พยายามที่จะเดินครับขณะที่เพชรทรงพลพอคะแนนนำแล้วก็ถอยหลังมาตั้งหลักครับ หยิบขวาสกัดแล้วเตะขวามาแล้วก็จับหมัดโอ้โหนี่ครับวางแข้งขวาอีกทีเอาอืม เดินมากก็ตีบ่ได้ครับอเลซันโดนี่แกขยันจริงครับ เพชรทรงพลก็ไม่บวกไม่ปะทะแลกมากสักเท่าไหร่ครับกลัวเสียรังวัดครับนี่ดันเทลงไปลุกลุกลุกเปิดปื้อฮึบนี่กาซิโซเจ้าของขาก็เริ่มอ่อนแล้วว่าเราไป โอ้เอาเรื่องอีกแล้วล้มไปอีกทีครับเอา อีกจังหวะมึงดูบักลาเอ้ยฮึบโอ้จุดตุ๊ดตุ๊ดตัวเนาะแห้งบ่มีก็อยากเช็ดโซ่เนาะ เสียงเมียงเอ้ย <laughs> ก็โดดมาก็จังหวะไม่ให้ครับ โอ้ยมาเลยนะลีนายเพิ่นปุ้นเนี่ยเพิ่นบอกว่าใจปุ้นแล้วออกการบอกแล่นครูครูอ้อมเวทีอยู่เพิ่นน่ะบ่ฮะสุดท้ายคะแนนนี่ขาดเลยครับสามสิบ ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเพชรทรงพลบัญชาเมฆครับลูกศิษย์บัวขาวพี่บัวขาวนะฮะเอาชนะไปขาดร้อยครับ ไปต่อที่คู่สามของรายการครับ สมิงแดงวันของโอม เอ็ม บี เค ครับนักชกแดนใต้จากสุราษฎร์ธานีครับเจอกับฮวนกอดอนศิลปะไทยยิมครับจากอิสราเอลเฮ้ย พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ กรรมการเตือนจังหวะที่ปัดขาครับยกแรกนี่มาดีเลยครับทางด้านฮวนกอดอนครับ แต่พอเร่งจัดต้นๆนี่ไปปลายชักเริ่มเหี่ยวไปครับ เพราะว่าเจ้าสมิงแดงนี่แก แรงต้นแรงปลายตลอดครับ คอยเบียดปะทะไม่เลิกครับ พอฮวนกอดอนนี่แกปะทะไปปะทะมานี่ก็เริ่มยุบไปครับแอบจังหวะนี้นี่ ติดพัวติดพันนิดๆครับ รูปเกมในยกแรกฮวนกอดอนได้เปรียบครับยกสองนี่เป็นทางด้านสมิงแดงครับแหมพอมาชิงดำยกสามนี่กลายเป็นเสียหลักแบบนี้ก็ดูว่าสถานการณ์นี่ ไม่สู้ดีเลยครับทางด้านของฮวนกอดอนครับ สมิงแดงก็เดินมาหัวซ้ายหลุดครับ ขณะที่ฮวนกอดอนก็เตะซ้ายไม่ถึงเหมือนกันครับ ในช่วงท้ายๆไปปลายยกสามครับ ตอนแรกเหมือนจะเดินให้สุดแต่สุดท้าย กลับมั่นใจสู้กำปั้นเสยบังดูพี่น้องเอ้ย โอ้โห เอาความมั่นใจมาจากไหนครับฮวนกอดอนตัวเองเสียหลักยกสามครับนี่กว่าจะคิดได้ละครั้งก็มาซะแล้วครับ โอ้โหคะแนนในสามเสียงเอกฉันท์ครับเป็นสมิงแดงวันของโอม เอ็ม บี เค ครับยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดทั้งสามเสียงครับ แม่น่าเสียดายครับฮวนกอดอนต้นๆมาดีแล้วครับนี่ตามคอนเซ็ปต์วันของโอม เอ็ม บี เค ต้องหอบเสื่องว่ามันบุญบังไฟนี่ด้วยตามสไตล์ไอโอมเข้า <laughs> ของแท้อีหลี ไปต่อคู่ที่สี่ของรายการครับ มาเรียเอดูอาดาครับนักชกจากบราซิลครับเจอกับกาลเกตเครื่องดื่มหมีคอมมานโดจากซีสะเกตครับร้อยสิบแปดปอนด์ครับนี่ครับมาดูยกแรกใส่กระโดดนะ อย่าไปลี่ล่านะเอานี่นวลแข้งไปสองดอกมัดขวาอีกทีมาแลกกันมึงดูเอามึงดูเอาโทษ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 กาลเกตกาลเกตเกตกาลเกตโดนแล้วครับเอาเตะซ้ายมา มาโดนอีกทีก็แข้งขวามาโดนหมัดขวาโอ้อาการไม่ดีแล้วครับกาลเกตมาเรียโจมตีชุดใหญ่ครับกาลเกตรอดไม่รอดครับพยายามที่จะโต้ด้วยหมัดซ้ายครับวางแข้งขวาอีกทีมาเรียยัดเข้าซ้ายอดโดนแล้วครับโอ้โห หยุดไปครับการะเกดยังไงฮะกรรมการจ้องแล้วครับ ดูเหมือนจะเชื่องเชื่องซึมซึมไปก็โดนหมัดขวาอีกที จากนั้นนี่ก็พยายามที่จะตั้งเกมมาโดนเข่าจังหวะนี้ครับ โอ้โห จุกแล้วเนาะอีหลาเอ้ยเอากัดแขวกัดแขว ทรงผมเริ่มไม่เป็นทรงแล้วครับ กรรมการสับมือชกสับมือชกต่อครับ โดนนับไปยกแรกครับ จากนั้นนี่ก็พยายามที่จะโอ้โห ดูเรา ดูแล้วหดหู่ใจจริงๆครับ วันนี้นี่ ต้านไหวไม่ไหวครับน้องเอ้ย พยายามโอ้หัวใจเต็มร้อยจริงๆครับนี่ก็พยายามจะสู้แต่สุดท้ายก็มาโดนอีกทีนี่ยกที่สองโดนไปอีกหนึ่งนับครับ แต่ยอมรับใจน้องเขาจริงๆครับโดนหนักขนาดนี้นี่ ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อครับกรรมการสับมือชกแต่ดูว่าอาการนี้เริ่มซึมซึมไปแล้วโดนหมัดขวายิ้มหมัดขวาตามอีกที รอดไม่รอดครับอาการไม่ดีแล้วการะเกดครับกรรมการจ้องแล้วโยนหัวขวา หักหักกดสับศอกซ้ายอีกทีเอาขอขอเอาศอกขวาครับ แหม ต้องบอกว่าเอาใจช่วยการะเกดเอารอดไหมครับจังหวะนี้โดนหมัด เตะขวาคืนพยายามที่จะ ตั้งการป้องกันแต่ดูว่าอาการไม่ดีแล้วครับ กรรมการยุติไปครับ โอ้โหดจริงๆครับ สาวแกร่งจากบราซิลครับดูครับเลียดดังแตกขึ้นกันแล้วเพิ่งนุ่ง เดี๋ยวดูภาพช้าหน่อยฮะ นี่ครับเป็นจังหวะที่จะเตะขวาแล้วก็โดนหมัดฮุกขวาเข้ามาครับนี่เปรี้ยงแล้วก็จังหวะที่กรรมการยุติครับ ถือว่าทำหน้าที่หัวจิตหัวใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ทางด้านของการะเกดแต่ต้องยอมรับว่ามาเรียแกวันนี้มาโหดมาดุจริงๆครับ เพื่อที่จะ รับคะแนนพิเศษเลยนะฮะต่อยมวยรอบทัวร์นาเมนต์ถ้าเกิดว่าน็อกก็จะมีคะแนนพิเศษบวกสองครับน็อกยกแรกบวกสาม ก็ รับไปห้าแต้มครับไฟนี้ฮะเป็นมาเรีย เอดูอาดาครับนักชกจากบราซิลครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับมาต่อที่รองคู่เอกครับ สมรัศมีมานพมวยไทยยิมครับนักชกสาวสวยจากเชียงใหม่ครับเจอกับเมรีคงสิทธามวยไทยจากบุรีรัมย์ครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับมันนี้นี่แหม ตั้งแต่ต้นจนจบครับฉายยาวๆเลยครับสมรัศมีครับขวางหน้าสับศอกอ่ะ วันนี้นี่มาดุกว่าหลายๆไฟที่ผ่านมาครับพยายามที่จะเดินโจมตีติดตัวตลอดครับจับไปตีกดกดดันมายัดเข้าอีกทีครับ ก็วันนี้ก็พยายามจะต้านพยายามจะสู้เต็มที่เลยครับ รุ่นพี่อย่างเมรีเนี่ยแต่ความสดของรุ่นน้องอย่างโสมรัศมีครับ ดีกรีแชมป์เก่าเมื่อซีซั่นที่แล้วนี่ อาศัยความสดความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ เดินพิชิตติดตัวตลอดก็เรียกว่า ตั้งรับไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับวันนี้เมรีครับ พยายามจะเด้งตีเข้าไปทีหนึ่งครับ ช่วงท้ายๆไปปลายแล้วครับ ขยับขยับเข้ามา เตะซ้ายครับก็ยัง หลุดครับ หมดยกที่สามสุดท้ายครับคะแนนนี้ก็ขัดร้อยเลยครับสามสิบ ยี่สิบเจ็ดครับคู่นี้ฮะ เป็นสมรัศมีมานพมวยไทยยิมครับเอาชนะคะแนนไปสามเสียงเอกกระฉันครับปิดท้ายที่ คู่เอกของรายการครับรณชัยต่อรามอินทราครับ ลูกหลานจากอุบลราชธานีครับเจอกับ ซามันดา อาซานอฟครับจากอุซเบกิสถานครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์โอ้มาสารพัดเหลือเกินครับ มาดูครับวันนี้รณชัยครับจะลบคำสบประมาทได้หรือเปล่าว่าหลังๆนี้ต่อยแบบไม่ค่อยจะ เดือดเท่าไหร่ครับ วันนี้เจ้าตัวเลยมาบวกมาแลกเต็มที่ครับหวดซ้ายไปครับแหมมาขยับขยับมาแล้วก็มีจังหวะ จะต่อยหมัดขวาโดนแล้วครับโอ้โห แหมมาครับวันนี้รณชัยร่างทองหรือเปล่าครับได้นับไปแล้วยกสามครับ ดูว่าจะปิดเกมได้ไม่ได้ครับ ที่สามันได้ก็พยายามที่จะ ถีบสกัดแล้วก็มีจังหวะที่โดนล้วงลำตัวที่มุมเอาออกไป หลอดหรือเปล่าครับ โอ้มาดูเลยครับรณชัยครับระวังลูกพิสดารครับแบ็คคิกตีลังกามาทุกสารทิศครับ วันนี้รณชัยเข้าไปตัดลำตัวเริ่มมีอาการอีกแล้วครับ เอ โดนทองนี่ไม่เอาเลยครับ มองหน้าพี่เลี้ยงว่า เอา โดนไปสองนับแล้วครับ นี่ฮะก็พยายามที่จะประคับประคองตัว ขยับขยับเข้ามาล้วงลำตัวอีกจังหวะนี้ก็ยุติไปเลยครับจบเลยครับ แม่ นี่ฮะรณชัยเขา รบคำสุประมาทครับว่า ต่อยไม่ค่อยดุเดือดวันนี้นี่มา โหดเลยครับ ตัดลำตัวแล้วก็ ปิดเกมไปในยกที่สามครับเข้ารอบ เป็น ในส่วนของตัว Final Four เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับรณชัยครับ ดูฮะ ต้านไม่ไหวจริงๆครับนักชกจากอุซเบย์รายนี้ครับ นี่ครับโอ้หมัดขวาครับโดนเต็มจริงๆครับ แหม เชื่อว่า ลุกขึ้นมาได้ครับ นี่ก็ตัดลำตัวไปอีกทีก็เรียบร้อยครับ ค่อยๆย่อไปเป็นรณชัยต่อรามอินทราครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับเป็นแฟนครับก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันของศึก RWS กับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ